นะคะ ผู้ติดเชื้อของเราไม่เพิ่มขึ้นนะคะ ยังเป็นคนหนึ่งหนึ่งคนนะคะที่ได้แจ้งเมื่อวานนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะที่เราดำเนินการที่ได้แจ้งสื่อมวลชนไปแล้วว่า ตอนนี้เรากำลังสืบเขาเรียกสืบสวนโรคนะคะ เส้นทางของการที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยเข้าไปพบใครไปที่ไหนสถานที่ใดและบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการมีคำสั่งที่จะให้รายงานตัวสำหรับผู้ที่ เข้าไป เรื่องไปเล่นบ่อนบ่อนไก่นะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ได้ไปแล้ว ในประมาณห้าอำเภอนะคะ ประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด รายค่ะ ตอนนี้แล้วก็เราก็ยังเก็บไปเรื่อยๆที่จะให้เขาเข้ามารายงานตัว ทุกท่านที่เข้ามาที่นี่เข้าระบบค่ะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ อสมของเรานะคะ ท่านสาธารณสุขจังหวัดจะรับ ทั้ง สี่ร้อยหกสิบแปด ราย ไปควบคุมดูแลนะคะ ซึ่งเราก็จะทำ ตามระบบการควบคุมคือการกักไว้ สิบสี่ วัน นะคะ แล้วก็ มีการวัดปรอทวัดไข้ รายงานทางออนไลน์ทุกๆคน แล้วก็เราให้ชุมชนอสมรพสตเป็นผู้ที่จะ ดูแลนะคะเขาเพื่อที่จะไม่ให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยออกออกมา ซึ่งจะทำให้ประชาชนได้สบายใจนะคะ
ครับวิธีการกักตัวของของผู้ที่มี สี่ร้อย กว่าคนนี่คือกักตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมหรือกักตัวไปไหนครับ
อยู่ที่บ้านค่ะ ก็ทำเหมือนกับเอ่อเป็นเอ่อกับประเทศเสี่ยงทั้ง สิบห้า ประเทศนั่นเอง ก็คือว่าให้อยู่ที่บ้านแล้วก็ให้แยกนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวทางนายแพทย์สาธารณสุขพอได้รายชื่อนี้เนี่ย เขาจะลงไปกำกับดูแลของแต่ละอำเภอนะคะ ซึ่งอำเภอเมืองจะเป็นอำเภอที่มากที่สุด นะคะ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก อำเภอสูงเม่นต่อมาก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่ได้มารองอ่ารองลงมาก็คือ เก้าสิบเก้า เด่นชัย สี่ วังชิ้น หนึ่ง ร้องกวาง หนึ่ง นะคะ เหลืออีกสองอำเภอที่ยังไม่รายงาน แต่เดี๋ยวก็คงทยอยเข้ามา ซึ่งผู้ว่าก็อยากจะให้ เขาได้เก็บ มากที่สุด แต่ก็ดีนะคะที่หลังจากประกาศไปเนี่ย ประชาชนตื่นตัว แล้วท่านมารายงานตัวเอง ตอนนี้ก็มีการสืบค้นบ้าง แต่ก็เข้ามารายงานตัวแล้วค่ะ
ครับแล้วก็มาตรการหลังจากจังหวัดแพร่เราพบผู้ป่วยแล้วหนึ่งรายตอนนี้เรามีมาตรการอะไรที่เข้มข้นเพิ่มเติมจากเดิมมาก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนครับ
ค่ะคือตอนนี้ค่ะผู้ว่ามองว่าตอนนี้เนี่ยจากที่มาตรการที่เราได้ปิด ที่ต่างๆแล้วเนี่ย แล้วก็เราก็มีมาตรการเพิ่มเติม ก็คือตอนนี้เราไปเน้นตรงจุดของ ที่บอกว่าเป็น อากาศท่าอากาศยานขนส่ง ขนส่งนี่จะเน้นมากมากๆนะคะ เพราะตอนนี้นอกจากการที่เราจะ ทำทำการทำทะเบียนเรื่องการ ควบคุมดูแลของประเทศเสี่ยง สิบห้า แล้วเรายังมีกรุงเทพมหานครและก็พื้นที่เสี่ยงนะคะ ที่เขาจะเข้ามาที่นี่เราจำเป็นจะต้องได้ เข้ามาในการ เรียกว่าควบคุมตัว สิบสี่ วันเช่นกันตามนโยบายรัฐบาล ตอนนี้เด่นชัยคุมได้ ตอนนี้เข้ามา สิบสาม คน และกำลังจะมีรายงานจากอำเภออื่นๆ ที่เข้าที่นักเที่ยวเฝ้าระวัง จริงๆแล้วเนี่ยการการประสบความสำเร็จของเราที่ผ่านมาคือชุมชน เพราะว่าชุมชนเรากับอสมเนี่ยจะเป็นคนที่เสาะเขาเรียกเสาะค้นเสาะหาเนี่ย จนครบ ในเรื่องของต่างประเทศเกาหลีที่เป็นแรงงานที่เข้ามาเนี่ย แต่ว่าในวันนี้เรื่องของกรุงเทพคนที่มาจากกรุงเทพชุมชนก็จะต้องช่วยเราเช่นกันค่ะ
ครับคือบุคคลที่เดินทางกลับจากกรุงเทพแล้วมาในจังหวัดแพร่นี้จะต้องไปรายงานตัวหรือต้องทำกระบวนการเกี่ยวกับตัวยังไงบ้างครับท่าน
ใช่ค่ะเพราะตอนนี้ผู้ว่าให้ทางหน่วยราชการ ถ้าหากเป็นหน่วยราชการก็ต้องกักตัวเช่นเดียวกับประชาชนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวียนไปเรียบร้อยแล้วแจ้งไปแล้วว่า แม้แต่ราชการข้าราชการที่ไปเที่ยวกรุงเทพ หรือตอนเสาร์อาทิตย์ ไปไปหยุดไปไปกรุงเทพกลับมาคุณต้องทำการกักตัวเช่นเดียวกับประชาชนค่ะ
ผู้คนจะต้องรายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้บังคับบัญชาอะไรไหมครับ
อ่าตอนนี้เนี่ยก็รายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะเพราะตอนนี้เราสั่งไปถึงผู้ใหญ่บ้านและอปทแล้วที่จะให้เป็นหน่วยที่จะรับตัวเข้ามาเขาสะดวกตรงไหนก็ให้เข้ามารายงานตัวตรงนั้นตอนนี้ก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็รวบรวมไปที่อำเภออำเภอก็ได้ส่งไปที่รพสต นะคะที่จะเข้ามาเพราะรพสตเนี่ย จะเป็นจุดที่จะเข้ามา control นะคะในเรื่องของสุขภาพอนามัยและการวิธีปฏิบัติตัวตอนที่เขาอยู่ที่บ้านการแยก นะคะการใส่แมสการที่จะต้องรายงานผลหรือว่าการที่ครอบครัวเขาจะทำยังไงปฏิบัติตัวเรามีหมดนะคะ
ครับแล้วก็ในส่วนของมาตรการเพิ่มเติมเช่นร้านอาหารห้างสรรพสินค้าเรามีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีมีสั่งไปแล้วมีคำสั่งออกไปแล้วนะคะเอ่อทั้งสรรพสินค้านะคะเอ่อโรงแรมนะคะร้านอาหารร้านค้าปลีกเนี่ย ตอนนี้ทุกคนจะต้องอมีมาตรการที่จะช่วยจังหวัดอย่างเข้มข้นในการสกรีนนะคะผู้ป่วยที่มีไข้อุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ให้แจ้งสาธารณสุขเลยค่ะเพื่อที่เขาจะมารับตัวเพื่อที่จะไปตรวจตรงนี้นะคะ ก็ได้แจ้งแล้วว่าไม่ให้เข้าไปในสถานที่ เช่นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะร้านค้าปลีกแล้วก็ ในเรื่องของร้านอาหารก็เช่นกันเขาจะต้องไม่รับตัวผู้ที่มีไข้สูงเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานที่เพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายของ ไวรัสโควิดค่ะ
ครับในส่วนของร้านอาหารนี่เรายังขายตามปกติหรือว่าจะเอานำกลับไปกินที่บ้านหรือลักษณะไหนครับ
เพราะว่าให้ให้ให้เขาออกไปให้เขาเปลี่ยนรูปแบบ ว่าให้ขายแล้วก็กลับไป take take home ค่ะคือเอากลับไปที่บ้านแต่ กรณีที่เขายังจะขายอยู่ จะต้องทำตามระเบียบของเราก็คือการเว้นระยะโต๊ะต้องไม่เกินไอ้ต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตร ที่จะทำที่จะเว้นระยะนะคะ แล้วก็จะมีที่ล้างมือแล้วก็มีแอลกอฮอล์แต่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยผู้ว่าสั่งให้มีการตรวจตามมาตรฐานค่ะ ซึ่งก็คงจะให้ทางด้าน เพราะตอนนี้ก็จะมีคำสั่งต่อไปว่าให้ปกครองท่านประจำจังหวัดนะคะ เอ่อ อำเภอทุกอำเภอ เอ่อ ตำรวจ กรมน เป็นผู้ที่จะไปตรวจติดตามและควบคุมให้เขาดำเนินการตามกฎหมายค่ะ แล้วก็จะมีหน่วยงานต่างๆ เช่น วัฒนธรรมพาณิชย์ นะคะ ที่จะต้องเข้าไปดูในแต่ละโซนที่ผู้ว่าได้แบ่งให้เขาว่าเขาต้องดูอะไรบ้าง ก็จะไปช่วยกันควบคุมนะคะ ตามกฎหมาย
ครับขอ
ซึ่งค่ะ
ครับขออนุญาตย้อนกลับไปถึงผู้ที่เอ่อที่ที่จะต้องเข้าข่ายรายงานตัวแล้วก็ไม่มารายงานตัวเราจะมีมาตรการเอ่อ
มาตรการตามกฎหมายค่ะ ตอนนี้เพราะว่าถือว่าในภาวะนี้เป็นภาวะที่ผู้ว่าเอง ถือว่าเป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อ ซึ่งเราใช้สามารถสามารถใช้มาตรา สามสิบห้า ที่เราจะสามารถที่จะ บังคับใช้ทางกฎหมายได้ค่ะ
โทษในเรื่องของการเนี่ยเป็นโทษหนักขนาดไหนคะ
ถ้าเอากันจริงๆแล้วก็ก็ค่อนข้างหนักนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่า เหมือนกับว่าถ้าเขามารายงานตัว ถ้าเขาไม่รายงานตัวนี้ก็จะมีเหมือนกับจะมีการปรับ อะไรเงี้ยค่ะ ตามตามกฎหมาย มีจำมีปรับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะพิจารณาว่าแต่ละรายเป็นยังไง แต่ว่าผู้ว่าไม่อยากใช้กฎหมายนะคะ ให้ทราบได้ว่าผู้ว่าไม่อยากใช้กฎหมายกับประชาชน ประชาชนก็คงเข้าใจแล้วว่าการที่เรามีจิตสำนึกที่ดี ว่าเราจะเป็นผู้ไม่แพร่เชื้อ หรือว่าเราเป็นผู้สัมผัสเราอาจจะไม่ติด แต่ว่าเราไม่ให้กระจายก็คือเราไม่ให้แพร่เชื้อ แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ว่าบอกเลยว่า ในวันนี้ถ้าแพร่จะหยุด คือแพร่อยู่บ้านค่ะ ถ้าหากประชาชนไม่ออกไปไหนในช่วงนี้ นะคะ ที่จะไปตามศูนย์การค้าไปกินอาหาร ไปอะไรต่างๆ ที่จะมี งานสังสรรค์ต่างๆแล้วเนี่ย ถ้าเราหยุดในช่วงนี้ได้โดยสิ้นเชิงเนี่ย จังหวัดแพร่จะหยุดการแพร่ระบาดค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เราเตรียมการถึงขนาดตอนนี้ เราแจ้งไปที่อำเภอให้มีโรงพยาบาลสนามนะคะ ให้ครบทุกอำเภอ และผู้ว่ากำลังจะหาตึกที่อยู่ที่ในอำเภอเมืองว่า หากมันเกิดอะไรจริงๆเนี่ย เราก็จะมีโรงพยาบาลสนามที่จะต้องเข้าไปเพื่อที่จะดูแลคนของเราด้วยค่ะ
ตอนนี้ความพร้อมของโรงพยาบาลสนามของแพร่นี่มีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามี หกสิบเจ็ด เตียงค่ะสำหรับที่ที่เรามีทั้งรพสตทุกแห่งแล้วก็ โรงพยาบาลแพร่ นะคะ เรามี หกสิบเจ็ด ซึ่งผู้ว่าคิดว่ามันยังไม่เพียงพอ ก็เลยให้อำเภอแต่ละอำเภอเนี่ย ได้หาที่เป็นโรงพยาบาลอำเภอที่ใกล้ที่ที่ที่เขาดูแล้วมีความพร้อม แต่ก็ยังคิดว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากตรงนี้ก็คงจะเป็นขอว่าจะมาดูในอำเภอเมืองด้วย ตอนนี้กำลังดูว่าเอกชนท่านใดที่ ท่านยอมเสียสละที่ให้เพื่อที่จะมาดูแลกันเนี่ยกับกับประชาชนคนแพร่เนี่ยก็ยินดีนะคะ ขอให้ท่านได้ร่วมมือร่วมไม้กันไม่ว่าโรคนี้มันไม่ใช่โรคของใครมันเป็นของของเราที่ต้องดูแลด้วยกันทางภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่จะต้องเข้ามาช่วยกันอย่างเข้มแข็งแล้วเราจะผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ